ส่วนกล่อง ECU ตัวนี้เป็น AC 200 GOFAST นะครับ ก็เป็นรุ่นเล็กสุดของ AC เขา AC เนี่ยก็มีอยู่ในตลาดมาเป็น 10 กว่าปี และสมัยก่อนจะมี Stage 200 ซึ่งใช้ดีและใช้ทนมากๆนะครับ แล้วก็มาเป็น Stage 4 มาเป็น 300 พัทแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยน pattern แพลตฟอร์มใหม่ ปกติจะเป็นกล่องสแตนเลสเป็นกล่องอลูมิเนียม แต่ว่าด้วยตัวรุ่นใหม่ก็จะทำเป็นพลาสติก แล้วก็จะตัวค่อนข้างเล็กมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่เป็นตัวที่ถูกที่สุดก็ยังคงใช้หัวฉีด Valtek แล้วก็เป็นรางพวกเกี่ยวกับพวกรางฮาน่าได้ แต่เรื่องของความไวในการปรับเนี่ยก็อาจจะลดยากๆ บางทียังใช้ตัวนี้ไม่ได้ แต่ในยุคที่ประหยัดก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ AC Stage 200 กลไกภายในซอฟต์แวร์จูนเนี่ยก็พื้นฐานคล้ายกันกับหลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว QNEX Q Box ต่างๆ ที่เขาเคยออกมา แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นประหยัดที่สุดของ AC และกล่องก็จะค่อนข้างเล็กมากๆนะครับ อันนี้คือตัวส่วนของกล่อง ECU Stage 200 GOFAST ครับ ตัวเนี้ยใช้กันมาเป็น 15 ปีแล้วผมเปิดร้านมาก็เจอตัวนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันมีของปลอมเยอะนะครับ มันมีของ Copy เยอะ ตัวราง Valtek ตอนนี้ก็ถูกบริษัทของ Valtek ก็ถูกซื้อไปด้วยจากบริษัท Westport นะครับ Westport ก็เป็นผู้ผลิตราง Valtek ด้วยนะครับ แล้วก็ราง Valtek เนี่ยถูกใช้แพร่หลายในชุดอุปกรณ์แก๊สหลาย ๆ รุ่นเลย ถือว่าเป็นรางพื้นฐานขั้นต้นที่ดีนะครับ แต่ต้องเป็น Valtek นะครับ Valtek จะแบ่งเป็น 2 รุ่น มี Type 30 และ 30 BFC ซึ่งหัวใจสำคัญของรางพวกนี้คือมันทน แต่ว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้ทันสมัยนะครับ มันก็จะจ่ายแก๊สได้อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าในยุคก่อนก็จะเป็นรางยี่ห้อนี้เกือบทั้งนั้นนะครับ มันมีจุดอ่อนข้อเสียมันก็คือว่ามันต้องใช้ nozzle นะครับ nozzle ตรงนี้มันจะมีรูอยู่ แล้วก็มันมี 4 รูก็จริงนะครับ เราต้องเจาะ ช่างต้องคำนวณว่าปริมาณการจ่ายเชื้อเพลิงมันเป็นกี่ซีซีหรือต้องมาเจาะ nozzle ตรงนี้ แต่ข้อเสียมันก็คือความเป็นไปได้ที่จะเจาะ แล้วตอนที่สว่านมันเจาะเนี่ยมันมีโอกาสคว้าน ดังนั้นเวลาสมมุติเราต้องการหัวฉีดสุด 24 2.4 มิลนะครับ เราเจาะเข้าไปปุ๊บ มันคว้านนิดนึงเนี่ย ทีนี้มันไม่เท่ากันแล้ว นะฮะแล้วก็ 4 หัวเนี่ยมันมีโอกาสจ่ายแก๊สไม่เท่ากันนะครับ อันนี้สมมุติว่าเราเรียกว่าเป็นตัว nozzle ทองเหลืองนะหรือว่าภาษาไทยเราเรียกว่านมหนูอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เราต้องเจาะ แต่เวลาเราเจาะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสไม่เท่ากัน นอกจากโอกาสในการเจาะไม่เท่ากันแล้วเนี่ยในหัวฉีดพวกนี้มันยังมีสปริงอยู่ด้านในนะครับ หมายถึงว่า มันเป็นระบบที่เป็นสปริง แล้วก็ตรงหัวที่มันมีฟอยล์ปิดมาเนี่ยฮะมันจะมีตัวให้ขันอยู่ ดังนั้นเวลาที่หัวฉีดมันถูกใช้งานไปแล้วเนี่ยมันมีการยกระดับหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดการล้า หมายถึงว่าเราเคยตั้งค่าไว้ว่าหัวฉีดสูบที่ 1 ควรเปิดอยู่ที่ 50 millisec สูบ 2 50 millisec สูบ 3 50 millisec สูบ 4 50 millisec ซึ่งในความเป็นจริงในโรงงานอาจจะเปิดไม่เท่ากันด้วยนะฮะแต่เรามีเครื่องมือในการทำให้เท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปสักพักหนึ่งหัวฉีดนี้อาจจะล้าไปอยู่ที่ 40 millisec อันนี้เป็น 50 อันที่ 3 เป็น 60 ทีนี้การจ่ายแก๊สทั้ง 4 สูบมันจะไม่เท่ากัน การจูนแก๊สเนี่ยฮะมันก็จะเอาภาพรวมเป็นหลัก มันเลยจะเกิดการกินเชื้อเพลิงมากขึ้นนะครับแล้วก็โอห์มค่าไฟที่เขาใช้ยกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3 โอห์มแล้วก็ระยะยกเนี่ยมันจะอยู่ในตามสเปคของเขาเอง ตัวนี้เป็นตัวที่ดีแต่เป็นตัวพื้นฐานขั้นต้นนะครับเป็นตัวที่คิดว่าเป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับ ยังมีตัวที่ถูกกว่าคือของจีนไม่นับนะครับของที่เป็นของเลียนแบบไม่นับนะครับต้องซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้นถ้าตัวที่หงษ์ทองแก๊สเองจะใช้ตัวนี้เป็นตัวมาตรฐานต่ำสุดที่จะใช้จะเป็นตัวนี้ครับ นี่จะเป็นหม้อ Tomasetto นอร์ดิกสังเกตว่ามันจะเป็นรางตรงท่อน้ำเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วตัวหม้อ Tomasetto เนี่ยเป็นหม้อที่เป็นมาตรฐานในระดับที่ใช้กันมาเป็น10 ปีและต้องจำไว้อย่างนี้นะครับอุปกรณ์แก๊สเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ายี่ห้อนี้ดีรุ่นนี้ดีแล้วมันจะดีตลอดไปบางครั้งบางช่วงเวลาต่อให้มันเป็นอุปกรณ์รุ่นเดียวกันมันอาจจะมีในล็อตการผลิตบางตัวที่มันเกิดปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยเราหงทองเนี่ยเราทำรถค่อนข้างเยอะเวลาเราใช้เนี่ยเราจะเจอปัญหาค่อนข้างเร็วดังนั้นเนี่ยอยากให้ลูกค้ามั่นใจที่ตัวหงทองในการเลือกนะครับเพราะว่าปัญหาที่มันจะเกิดเนี่ยมันจะไม่เกิดย้อนหลังคนที่จะต้องแก้จะเป็นเราอุปกรณ์มันอยู่ที่ระบบว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตัวเนี้ยหม้อนอร์ดิกเนี่ยมันถือว่าเป็นหม้อที่เป็นลูกใหญ่นะปัจจุบันเนี่ยถือว่าใช้ดีก่อนหน้านั้นมันมีการเปลี่ยนตลอดเวลาวิดีโอหลายๆตัวบางทีพี่ดูเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยรุ่นนั้นมันอาจจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับการผลิตมันเริ่มมีการก๊อปปี้กันเยอะมากเพราะฉะนั้นการจะซื้อของพวกนี้ต้องซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้นะครับหลายคนซื้อหม้อไปแล้วไปเปลี่ยนดังนั้นร้านจะไม่ได้รับผิดชอบเรื่องนั้นผมแนะนำว่าให้ร้านเป็นคนประกอบซะนะครับเขาจะได้รับผิดชอบเรื่องนั้นได้ตัวนอร์ดิกเนี่ยมันเป็นหม้อที่รองรับในสเปค Data Sheet คือ250แรงม้า แต่แรงม้าที่เห็นเนี่ย นะครับมันจะมีคู่มือเขาทางเข้าเนี่ยหม้อที่แรงม้าสูงๆเนี่ยจะเป็น8มิล นะครับดังนั้นการเดินแป๊บทองแดงจำเป็นต้องเป็น8มิลด้วยถึงจะได้แรงม้าที่สูงตามนั้นไม่ใช่ว่าเราใส่หม้อแรงม้าสูงแต่แป๊บทองแดงเราเล็กนะครับคือถ้าสเปคที่250มันอาจจะลดลงมาเหลือสักประมาณ180แต่หัวใจคือเวลาใส่ไปแล้วแล้วเหยียบ kick down แรงดันมันนิ่งไหมถ้ามันนิ่งเนี่ยถือว่าใช้ได้ตามสเปคเขาเลยเนี่ยจะให้เป็น250แรงม้าต้องใส่ multivalve ที่เป็นรู8มิลด้วยเขาเรียกว่า multivalve extra แต่ในบ้านเราเนี่ยผู้นำเข้าไม่ได้นำเข้า multivalve ที่เป็น extra เข้ามาเลยมันก็เลยอาจจะมีข้อจำกัดตรงนี้สิ่งที่เขียนเอาไว้ในสเปคใน Data Sheet คือ 150 ใช้งานจริงยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้เราเลือกมาใช้ในระบบที่ร้านเพราะเราเห็นว่ามันค่อนข้างนิ่งมากๆนะครับในล็อตบางล็อตนะครับในบางล็อตไหนที่ไม่นิ่งเราจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นตรงนั้นอยากให้ลูกค้ามั่นใจในสิ่งที่เราเลือกให้ตัวหม้อ Tomasetto เนี่ยก็จะเป็นการผลิตที่เป็นของอิตาลีถือว่าเป็นหม้อราคาที่ไม่สูงนะครับแล้วก็ได้คุณภาพที่ค่อนข้างดีจุดอ่อนมันจะมีอยู่นิดหน่อยก็คือมันมีประเก็นคือเกือบทุกยี่ห้อครับมันก็จะมีโอกาสรั่วแต่ก็อาจจะใช้งานกันไประดับที่เยอะมากๆนะครับแสนสองแสนโลก็อาจจะมีการรั่วซึมตรงนี้ได้บ้างนะครับในตัวเปลี่ยนก็จะมีกองแก๊สอยู่ด้านบนนะครับกองแก๊สก็จะมีเป็นกองกระดาษเป็นเขาเรียกว่ากองหยาบส่วนกองละเอียดก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่นี่กองหยาบจะเป็นตัวที่ติดกับหม้อแล้วก็พวก solenoid เนี่ยฮะคือปัญหาไม่ค่อยมีจะเป็นหม้อที่เป็น ตัวล่างสุดที่หงทองจะใช้นะครับมันจะมีตัวอื่นอีกที่ราคาถูกกว่านี้เราตัดปัญหาไม่ใช้เราใช้หม้อ Tomasetto ก็จะมี2รุ่นสีฟ้าเป็น XP สีดำเป็น Nordic ตัวนี้ถ้าเป็นรถที่อย่างในวีโก้เนี่ยจะ160แรงม้าตัวนี้จะเอาอยู่นะครับแต่การเอาอยู่ต้องอยู่ที่ซอฟต์แวร์ของ ECU ที่ติดตั้งด้วยนะครับว่ามันมีการคำนวณชดเชยอัตราหัวฉีดหรือเปล่าแรงดันหม้อเวลาเหยียบ kick down แรงดันจะตกลงเยอะหรือเปล่านะครับ การทำ flow rate ให้มันสมบูรณ์การทำ flow ให้มันใหญ่การทำแป๊บทองแดงให้มันเหมาะสมแล้วก็การจูนชดเชยหัวฉีดในขณะที่แรงดันตกอันนั้นจะอยู่ที่ความเก่งของในแต่ละ ECU อีกครั้งหนึ่งนี่ถือว่าเป็นหม้อมาตรฐานที่ดีที่เราเลือกใช้มาเป็น10 ปีแต่ต้องดูล็อตการผลิตแต่ละล็อตด้วยนะครับ ส่วนสวิตช์แก๊สของ AC นะครับก็จะมี2แบบนะครับก็มีตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่เขาเรียกว่า LED 600นะครับก็คือเป็นตัวที่มันจะมีไฟอยู่ในระบบได้แล้วก็ตัวรุ่นที่ใช้กันมาในระดับประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นสีเขียวๆด้านในนะครับด้านวงกลมด้านในก็สวิตช์แก๊สไม่มีประเด็นอะไรนะครับส่วนมากเวลาถ้าเกิดว่าเราก็จะสั่งจะเป็นของใหม่ทั้งหมดที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วแต่ในตลาดที่ AC มี ก็ถ้าได้ตัวไหนก็ตัวนี้มีหน้าที่ไว้เลือกสวิตช์อย่างเดียวเอาไว้เลือกเชื้อเพลิงอย่างเดียวครับ